เป็นไงบ้าง
ไม่เคยบินโดรนตกน้ำเลยนะนี่เป็นครั้งแรกเลยโอ้ยหน้าร้อนนะเนี่ยทำไมตกขนาดนี้ ว้าว ทุกคนตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงแล้วนะครับเที่ยงตรงเลยเราก็มาถึงจังหวัดปทุมธานีแล้วนะครับกำลังจะมุ่งหน้าไปสระบุรีนะเป็นเส้นต่อกันที่สามารถเลี้ยวไปเส้นเอเชียที่จะไปภาคเหนือได้ด้วยนะครับ E20 ครับ ลงอ่ะ E20 เต็มถังครับ
20จุด
อันนี้จังหวัดอะไรแล้วพี่
อยุธยา
อยุธยาอ๋อครับ
ตัวนี้คืนอยู่อำเภอวังน้อยค่ะตัวนี้
อ๋ออยู่วังน้อย
ใช่
โอ้ยฝนตกหนักมาก เอาแล้ว เดี๋ยวต้องหาที่พักก่อนโอ้ยหน้าร้อนนะเนี่ยทำไมตกขนาดนี้ เราเจอร่มแล้วแต่ไม่รู้ว่าของใครนะขอพักสักแป๊บหนึ่ง ตอนนี้ก็เป็นเวลา บ่ายโมงครึ่ง แล้วนะครับก็ใกล้จะถึงน้ำตกเจ็ดสาวน้อยแล้วแต่ฝนดันมาตกก่อน ตกเฉยเลยหน้าร้อนแต่กรมอุตุเขาบอกแล้วใช่ไหมว่าวันนี้ฝนจะตก
ใช่บอกพายุ
อ๋อ พายุฤดูร้อน ตอนนี้ฝนหยุดตกแล้วทุกคนแดดออกเป็นที่เรียบร้อยตกมาแป๊บหนึ่งฮะ ปิดกี่โมงครับพี่ โอเคทุกคนเราก็มาถึงน้ำตกเจ็ดสาวน้อยแล้วนะครับเราก็มากินข้าวกันก่อนที่จะเข้าไปในตัวอุทยาน ค่าเข้าอุทยานเนี่ยคนละ20 บาทค่ารถคันเท่าไหร่นะ
20เหมือนกัน
20เหมือนกันก็รวมทั้งหมดก็60 บาทค่าข้าวก็ ราคาไม่แพงนะอยู่ด้านหน้าอุทยานเลย
เยีย
ก็50 บาท40 บาทรวมไปถึง180ก็มีก็แล้วแต่เมนูไป
ใช่ ดูดิต้นไม้ใหญ่มากอะสูงมากใหญ่มาก
ว้าว ทุกคนก่อนจะเข้าที่พักเราพามาสะพานข้ามภูมิภาคกันก่อนโอ้โหโคตรเจ๋งเลยน้ำตกเจ็ดสาวน้อยเนี่ยก็จะอยู่คาบเกี่ยวกับจังหวัดนครราชสีมาสระบุรีเนี่ยเขาถือว่าเป็นภาคกลางนครราชสีมาคือภาคอีสานสะพานตรงเนี้ยก็จะเป็นสะพานเชื่อมกันระหว่างสระบุรีกับนครราชสีมาเขาก็เลยเรียกว่าสะพานข้ามภูมิภาค ทุกคนตอนนี้ก็เข้ามาในภูธารานะเป็นทางลูกรังอีกสักประมาณ200 เมตรก็จะถึงที่แคมปิ้งกันแล้วนะครับ ทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ที่ภูธาราแคมปิ้งเป็นที่เรียบร้อยนะครับค่าเข้าเต็นท์ละ200 บาทนะครับค่าใช้ไฟเต็นท์ละ100 บาท เต็นท์หนึ่งเนี่ยนอนได้2คนก็ตีไปเป็นคนละ100 บาทพอเข้ามาปุ๊บบรรยากาศดีจริงๆฮะแล้วเขาก็สร้างบรรยากาศสักนิดนึงบางที่ก็เอาเป็นแบบว่าเหมือนชายหาดนะเอาทรายมาโรยเป็นเหมือนชายหาดมีร่มมีโต๊ะมีที่นั่งแบบชมวิวสวยงามมากๆแล้วที่นี่ที่สำคัญเลยเล่นน้ำได้ตลอดปีนะครับก็จะเป็นน้ำตกสายเดียวกับน้ำตกเจ็ดสาวน้อยที่เราไปมาเมื่อกี้เลยคุณลุงเขาพูดจาดีด้วยนะแนะนำดีแล้วสถานที่เขาเนี่ยใหญ่ ใหญ่จริงๆคุณจะไปกางเต็นท์ที่ไหนก็กางได้เลยถ้ามีที่ว่างแล้วเขามีปลั๊กไฟให้แต่ละจุดเนี่ยค่อนข้างที่จะครบเลยโอเคตอนนี้ 4:30 แล้วครับเดี๋ยวเราต้องกางเต็นท์แล้วก็จะซื้อของมาแคมปิ้งกันในคืนนี้
เป็นไงบ้าง
ลูกรักตกน้ำไปแล้ว ทำงานกันมา2 ปีไม่เคยบินโดรนตกน้ำเลยนะนี่เป็นครั้งแรกเลย เมื่อกี้มันเป็นช็อตแบบเขาเรียกว่าเป็นซอกต้นไม้อะซอกหนึ่งอะแล้วเราจะบินโดรนเข้าไปใช่ป่ะแล้วข้างหน้าเป็นแบบ น้ำตกสวยๆอะโอ้โหอย่างสวย ขาไปอะไปได้แต่ขากลับออกมาเท่านั้นแหละ ตกซะงั้นเลยลมมันพัดไปนิดนึงก็เลยตกลงไปในน้ำแต่โชคดีอย่างหนึ่งเรายังกู้ขึ้นมาได้แล้วก็ น้ำไม่ลึกมากแล้วน้ำมันใสมากที่นี่นะเรามองเห็นโดรนเลย เฮ้ย ลาก่อนเพื่อนรัก2 ปีที่อยู่ด้วยกันนะกับเพจใจติดเที่ยว โอเค โอ้โหยังถ่ายไปอีกนะที่นี่ก็เล่นน้ำได้นะแต่เมื่อกี้ไม่ได้ตั้งใจจะเล่นเลย เป็นเหตุสุดวิสัยจริงๆ หลังจากโดนเราตกเมื่อกี้นะครับแล้วก็นั่งทำสมาธินั่งตั้งสติ เราขอรีวิวสักนิดนึงสำหรับภูธารานะฮะเมื่อกี้เราเดินตั้งแต่หัวยันท้ายที่นี่มีร้านค้าอยู่2ร้านนะครับเป็นร้านค้าที่ขายเบียร์ขายเครื่องดื่มแล้วก็ขายของต่างๆมีอาหารตามสั่งมีคอหมูย่างมีลูกชิ้นทอดมีหมูกระทะนะครับที่นี่มีครบเลยคือไม่ต้องเอาอะไรมาก็สามารถมาแคมปิ้งได้บอกราคาสักนิดนึงเนาะอ่ะลูกชิ้นทอดที่เราซื้อมาไม้ละ10 บาท แล้วก็มีคอหมูย่างลาบหมูย่างอะไรพวกเนี้ย จะ100 บาทนะครับราคาก็เอาเรื่องอยู่นะแล้วก็หมูกระทะชุดเล็ก399ชุดใหญ่เนี่ยผมไม่แน่ใจว่า499หรือ599ก็จะอยู่ประมาณนี้เบียร์ขวดละ60 บาทโอเคในวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วฮะเราก็จัดของกางเต็นท์เช่าพัดลมทำนู่นทำนี่มาเรียบร้อยแล้วลืมบอกที่นี่มีเช่าของนะแต่ผมไม่รู้ว่าราคาเท่าไหร่เขาไม่ได้แบบเขียนป้ายบอกแต่เขามีให้เช่าโอเคเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้เช้า ตอนนี้เราอยู่กันที่ภูธาราแคมปิ้ง คือถ้าใครหาที่แคมปิ้งไม่ไกลจากกรุงเทพมากประมาณ170โลเนี่ยผมแนะนำที่ภูธาราแคมปิ้งเลย
อือฮึ
ราคาก็ไม่แพงมากนะมากัน2คนก็คนละ150บาทค่ากางเต็นท์กับค่าไฟแล้วก็อาหารที่นี่ก็มีครบเลยไม่ต้องเตรียมอะไรมาเลย
ใช่
เนาะ
มีน้ำทั้งปีให้เล่น
เจ๋งมากเจ๋งมากโอเคสำหรับวันนี้พวกเราต้องลาเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แฟนเพจใน
สบายมาก
YouTube แล้วก็ Facebook กันด้วยแล้วก็อย่าลืมเข้าไปติดตาม Instagram พวกเราด้วยนะครับ
ตอนนี้มีช่องทางใหม่พันทิปด้วยอย่าลืม
มีพันทิปด้วยเราจะเขียนเป็นเนาะเป็นกระทู้แบบละเอียดเลยอยากจะอ่านอย่างเดียวเนี่ยก็ไปดูที่พันทิปได้เลยละเอียดยิบเลยเนาะเขียนโดยเกตโอเคสำหรับวันนี้พวกเราสองคนต้องลาเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ
อืม อืม โอ้
โอ้ยโอ้โหเอาเหม่งมาชนด้วย